ที่บอกนั้นเป็นใคร จริงไหม และไปตรวจสอบ CCTV ใน โรงพยาบาลจุฬาก็ปรากฏว่า กล้องเสียหมด
คุณผู้ชมครับหลังการให้สัมภาษณ์ของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ได้มีการระบุถึงกล้องวงจรปิดในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับว่ามีเป็นจำนวนมากแต่ก็ใช้การไม่ได้เกินครึ่งนั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งอุปสรรคสำคัญในการสืบสวนหาหลักฐานรวมถึงผู้ก่อเหตุในคดีลอบวางระเบิดที่สี่แยกราชประสงค์เมื่อค่ำคืนของวันที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมาครับวันนี้ทีมข่าว Special Report จึงลงพื้นที่มาสำรวจประสิทธิภาพของกล้องวงจรปิดในพื้นที่กรุงเทพมหานครกันครับ ทุกตารางนิ้วบนพื้นที่สาธารณะเราสามารถตรวจสอบทุกความเคลื่อนไหวบนท้องถนนหมายรวมถึงตามตรอกซอกซอยได้ด้วยกล้องโทรทัศน์วงจรปิดหรือ CCTV และจากเหตุการณ์ระเบิดที่แยกราชประสงค์เมื่อช่วงค่ำของวันที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมาทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวน 20 รายและบาดเจ็บจำนวนอีกกว่านับร้อยคนซึ่งหลักฐานสำคัญที่สามารถบันทึกเหตุการณ์และเป็นประโยชน์ในการแกะรอยคนร้ายคือกล้องโทรทัศน์วงจรปิดหรือ CCTV ซึ่งที่ผ่านมากรุงเทพมหานครได้ดำเนินการติดตั้งแล้วกว่า 10,000 ตัว โดยในวันนี้ทีมข่าว Special Report จึงลงพื้นที่ไปยังศูนย์ควบคุมและสั่งการจราจรถนนวิภาวดีรังสิตกรุงเทพมหานครเพื่อไปสอบถามถึงประสิทธิภาพการทำงานของกล้องโทรทัศน์วงจรปิดซึ่งเป็นการแบ่งส่วนดูแลจากกรุงเทพมหานครมากถึงกว่า 235 ตัวที่ติดตั้งทั่วกรุงเทพมหานครทั้ง 50 เขต โดยพันตำรวจเอกยงยุทธอินทรพงศ์ผู้กำกับการ 4 กองบังคับการตำรวจจราจรเปิดเผยกับทีมข่าว Special Report ว่ากล้องโทรทัศน์วงจรปิดหรือ CCTV ที่อยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของศูนย์ควบคุมและสั่งการจราจรยังมีประสิทธิภาพดี
ก็230กว่าตัว235ตัวนะครับ
ครับ
ครับ
อยากให้ท่านได้อธิบายครับว่ากระบวนการทำงานของกล้อง 235 ตัวที่บกจรได้รับผิดชอบ ท่านว่าอย่างไรบ้างครับ
ก็ส่วนมากจะอยู่ในท้องถนนนะครับก็อยู่ตามสี่แยก
ครับ
ตาม ถนนต่างๆเช่นสมมุติว่ายกตัวอย่างว่าเป็นถนนวิภาวดีนะครับวิภาวดีตลอดสายเนี่ยเราก็มีอยู่มา10ตัว
ครับ
ก็อยู่ตามแยก
อืม
แล้วก็อยู่ในถนน
ครับ
ครับ
ในส่วนของตรงนี้ครับอยากให้ท่านสามารถที่จะบันทึกภาพ ได้ระยะเวลายาวนานขนาดไหนครับแล้วก็
ก็ส่วนมากจะบันทึกได้เก็บไว้นะครับที่กทมได้ประมาณ7วัน
7 วันนะครับ ถ้าในกรณีที่มีพี่น้องประชาชนต้องการที่จะเข้าไป recheck กล้องวงจรปิดอาจจะเป็นจุดเกิดเหตุเนี่ยมีวิธีการปฏิบัติหรือขั้นตอนไงบ้างครับ
ก็ต้องไปขอที่กทม
อืม
นะครับส่วนมากเนี่ยตำรวจเนี่ยก็คือตำรวจติดตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ย ตำรวจจะ <coughs> ไม่มีงบประมาณที่จะ maintenance ก็คือ MA เนี่ย
ครับ
การจะ maintenance กล้องแต่ละตัวมันต้องมีทุกปี
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่ maintenance มันก็จะค่อยๆมืดค่อยๆมัวไปเรื่อยๆเพราะเราติดตั้งแต่ปี 50 ตอนนี้มันปี58มัน8ปีแล้ว
ครับ อืม
กล้องบางตัวเนี่ยมันใช้ระยะเวลาได้แค่2ปี3ปีมันก็ต้องไป service
อืม
นะครับถ้าเกิดเราไม่ service เลยมันก็จะดูไม่ได้
ครับ
นะครับแล้วสมัยก่อนนั้นเนี่ยมันเป็นกล้องซึ่งส่งสัญญาณโดย 3G
ครับ
3G ก็มีปัญหาอีกว่าถ้าเกิด
อืม
3G ตัวไหนบางทีเนี่ยมันก็ติดๆมั่งดับๆมั่งถูกไหมครับ
ครับ
แล้วก็บางทีเนี่ย มีประชาชนรถติด แล้วก็ใช้โทรศัพท์เยอะๆสัญญาณ 3G ก็ถูกดึงไป
ครับ
ก็ทำให้กล้องเราดับได้เหมือนกัน
อืม ในกล้อง235ตัวเนี่ยครับท่านครอบคลุมพื้นที่เขตใดบ้างในกรุงเทพมหานครครับ
ก็ทั่วกรุงเทพมหานครนะครับ
อืมครับ
ส่วนมากจะเป็นบริเวณทางแยกทางร่วมเนี่ยจะมีเกือบจะ ควบคุมทุกแยกแหละ
ครับ ครับในส่วนของตรงนี้ครับที่มีพี่น้องประชาชนตั้งข้อสังเกตครับว่าในส่วนของกล้องที่ติดตั้งตามท้องถนนเนี่ยอาจจะมีกล้องจริงและกล้องหลอกอยากให้ท่านได้อธิบายในส่วนประเด็นนี้ด้วย
ก็บางทีกล้องที่กทมเขาติดเนี่ยครับมันส่วนมากก็จะเป็นกล้องที่เป็นกล้องจริงทั้งหมด
อืม
แต่สัญญาณเนี่ยเมื่อก่อนสมัยนั้นมันมีแค่สัญญาณ 3G แต่ตอนนี้มันเป็นสัญญาณโดยใช้ ADSL แล้ว
ครับ
เดินสายเข้าไปแล้วคราวนี้ตอนเดินสายเข้าไปใต้ดินเนี่ยมันก็จะไม่หลุด
อืม
มันก็จะมีสัญญาณภาพส่งมาตลอด
ครับ
แต่สมัยก่อนเนี่ยซึ่งกทมไปติดตั้งก็จะเป็นสัญญาณ 3G ก็คือมีแต่ต้นเสาจะไม่มีสายสัญญาณอะไรเลย แล้วเราก็จะไปได้ภาพเราก็ต้องไปใช้โปรแกรมในการบันทึกภาพแล้วดูดลงมาจากกล้อง
ครับ
กล้องหนึ่งก็จะ ฮาร์ดดิสก์จะน้อย
อืม
ก็เก็บได้ไม่เกิน7วัน
ครับ
คือกล้องที่อยู่ ภาพเนี่ยมันจับได้แน่นอนถ้าเกิดมีกล้องอยู่
อืม
นอกยกเว้นจากที่มันไม่มีกล้องตรงนั้นนะครับแต่
อืม
ผมว่าตอนนี้ image ทุกตัวเนี่ยมันไม่เยอะหรอก
ครับ
ที่ดูไม่ได้ส่วนมากจะดูได้หมด นะครับแต่มันมีปัญหาเนี่ยปัญหาต่างๆที่พูดไปเมื่อเบื้องต้นเนี่ยคือ บางจุดที่มันมีเหตุการณ์ที่มีรถติดเยอะๆแล้วคนใช้โทรศัพท์เยอะๆก็อาจจะสัญญาณอาจจะ drop ลง
ครับ
อาจจะดำอาจจะดูไม่ได้เป็นช่วงบางช่วงช่วงฝนตก
อืม
ช่วงที่มีปัญหาเนี่ย มันก็อาจจะ drop ลงไปแต่เราก็มีโปรแกรมในการ
อืม
recheck ตัวเองขึ้นมา อัปเดตตัวเองขึ้นมา นะครับแล้วก็ส่วนมากก็จะดูได้เกือบหมด
อืม
จะมีเป็นบางตัวบางจุดนะที่อาจจะมีปัญหาเช่นอะแดปเตอร์พังนะครับอะแดปเตอร์ที่ เสียบไฟอาจจะเสียเพราะมันไม่ได้เปลี่ยนคือไอ้พวกอุปกรณ์ไฟฟ้ามันต้องเปลี่ยน2
อืม
ปีต้องเป็น maintenance คือมันต้องมีการเปลี่ยน
อืม
หรือไม่งั้นก็อาจจะเป็นไปได้ที่อาจจะมีสายขาด นะครับสายสัญญาณเนี่ย เพราะว่ามันมีรถไฟฟ้า
ครับ
ซึ่ง
อืม
ทำแล้วก็ไปโดนสายสัญญาณเรา สายสัญญาณเราเนี่ยวางว่าส่วนมากกทมกับผมเนี่ยก็จะวางกันใต้ดิน
ครับ
แล้วอาจจะมีการขุดไปโดนหรือเราไม่รู้ ก็อาจจะเป็นไปได้
และจากการสรุปกล้องโทรทัศน์วงจรปิดของศูนย์ควบคุมและสั่งการจราจรโดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้กล้องโทรทัศน์วงจรปิดระยะที่ 1 ติดตั้งทั้งหมด 16 จุดใช้งานได้ปกติทั้ง 16 จุดกล้องโทรทัศน์วงจรปิดระยะที่ 2 ติดตั้งทั้งหมด 55 จุดใช้งานได้ปกติทั้ง 50 จุดและใช้การไม่ได้ 5 จุดเนื่องจากสายไฟเบอร์ขัดข้องและบางจุดก่อสร้างรถไฟฟ้า และมีการติดตั้งใหม่เมื่อเดือนมิถุนายน 2556 ทั้งหมด 17 จุดใช้งานได้ปกติ 14 จุดและใช้การไม่ได้ 3 จุดเนื่องจากสายไฟเบอร์ชำรุดกล้องโทรทัศน์วงจรปิดระยะที่ 3 ติดตั้งทั้งหมด 77 จุดใช้งานได้ปกติทั้ง 77 จุดและกล้องโทรทัศน์วงจรปิดระยะที่ 4 ติดตั้งทั้งหมด 70 จุดใช้งานได้ปกติทั้ง 45 จุดและใช้การไม่ได้ 25 จุดเนื่องจากอุปกรณ์ไฟฟ้าชำรุดหลายจุด นอกจากนี้หากประชาชนต้องการจะตรวจสอบภาพจากกล้องโทรทัศน์วงจรปิดด้วยตนเองก็สามารถเข้าไปยังเว็บไซต์ของทางกรุงเทพมหานครได้ที่ www.bmatraffic.com อืม
มันก็จะเห็นสภาพการจราจรในกรุงเทพ
ครับ
นะครับ ว่าตรงไหนสีแดงมันก็ติด ตรงไหนสีเขียวก็คือโล่ง
ครับ ครับ
พอเราจะเลือกดูสมมุติว่าเราจะดู ซอยจันทร์ 55มันก็จะขึ้นมาซอยจันทร์
ครับ
55 อยู่ตรงไหน
ครับ
แล้วมันก็จะมี2ตัวใช่ไหมครับเราก็กดเข้าไปดูที่ตัวนี้มันก็จะโหลดภาพออกมาให้เราดู
อืม ครับ
นะ
อ๋อก็จะเป็นกล้อง CCTV แบบนี้เลยนะครับ
ครับ มันก็ชัดนะ
ชัด
ชัดไหม
ชัดครับ
ก็สามารถดูการจราจรได้
อืมมันจะมีไหมครับท่านถ้าสมมติเราคลิกเข้าไปแล้วกล้องตัวนี้มันเสียแล้วมันจะสามารถบอกเลยได้ไหมครับว่ากล้องนี้ไม่บันทึกภาพ
สมมุติว่าตัวแดง
ครับ
เนี่ย มันก็ขึ้นนะ
อืม
เพราะว่าไอ้โปรแกรมตัวเนี้ย ถ้าเกิดตัวไหนกล้องตัวไหนมันบอดปุ๊บเนี่ยมันจะวิ่งเข้าไปรีเซ็ตตัวเอง
อืม
แล้วก็จะปรับขึ้นมาใหม่ถ้าเกิดเราดูไม่ได้สักพักเนี่ยนะมันก็จะตัด
ครับ
มันก็ขึ้นมาใหม่
อืมอืม
มันจะเป็นกล้องที่ คือมันจะอัดตลอด มันก็ถ้าเกิดมันดับปุ๊บมันก็จะรีเซ็ตตัวเอง แล้วก็ อัพขึ้นมาใหม่
อืม ครับ
เป็นแบบเนี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยประสิทธิภาพก็โอเคนะ
ชัด เพราะเราจะเจาะลึกทุกพื้นที่ตามติดทุกเส้นทางใน Special Report อาร์ต ฤกษ์รุจีถ่ายภาพ ธราวุฒิฤทธิอักษร รายงาน